Trading Job.
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ สิบแปด เนาะ สิงหานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สี่โมงเย็น มาค่ะ ก่อนอื่นเข้ามาเราก็มาดูกันก่อนนะ เหมือนเดิมเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องมองคือ บีบกราฟนะคะ แล้วมามองว่ากราฟเป็นเทรนอะไร กราฟเป็นเทรนลงนะคะ ตอนนี้เนาะ แล้วก็กำลังกลับทดสอบ อ่า อืม อะไรนะ ต้านนี้ ก็พอบีบได้แล้วเราก็เห็น เห็นทั้งแนวรับแนวต้านแล้วนะคะ ตอนนี้แนวต้าน แนวต้านที่เราจะเลือกเนาะ ดูที่เขาส่งกราฟได้ไกลเกิน สิบห้า แท่ง เวลากลับมาทดสอบแนวที่เราเลือกนะคะ ก็จะเป็นเลือกแนวนี้นะคะ เขาก็สามารถส่งกราฟลงมาได้แข็งแรงเนาะ ก็คือส่งแดงลงมายาวเลยค่ะ เป็นแบบเทรนลงยาวเลยเนาะ ก็มีแค่แบบพักพักบ้าง แต่ก็ยังไปต่อนะ ก็ตีแนวก็เหมือนเดิมนะคะ ชิดที่ปลายไส้สูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่เนื้อต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้นที่เราเลือกเนาะ อันนี้เลือกแนวโดจินะคะ โดจิตรงนี้เลย เพราะเขามีแบบเส้นกิจพอดีเนาะ ก็เส้นกิจสีเหลือง แต่จะถ้าชอบเลยก็ตรงนี้นะ ใส่ไปอีกแนวดีกว่า เพราะเวลาเขาทดสอบเขาจะต้องมาทดสอบตรงนี้ ก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อ่า ได้แล้วเนาะ แนวรับ แนวต้านมีแรงขาย แนวรับมีแรงซื้อนะคะ แนวรับเราก็เลือกตรงนี้เลย เพราะเขาตรงนี้มาทดสอบไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เราก็ตี ชิดที่เนื้อสูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่ปลายไส้ต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้นนะคะ สำหรับแนว แนวนี้นะคะ แนวนี้มีแนวซ้อนนะคะ แนวซ้อนอยู่ตรงนี้นะ ก็เพิ่มไปอีกเส้นหนึ่งก็ได้ แนวซ้อน เวลาเราเลือกนะ เราก็ใช้เป็นสีขาวเนาะ เราจะได้รู้ว่าเขาเป็นแนวซ้อนนะ เมื่อเขามาซ้อนตรงนี้ เราก็เอาตรงโดจินะ ปลายไส้โดจิแดง ซึ่งเป็นเนื้อของอันนี้พอดีนะคะ ก็อ่ะลงมาเล่นแล้วอ๋อ อันนี้ไม่รู้รีบไปเปล่านะ ไม้แรกอีกแล้วนะคะ ไม้แรกชอบรีบนะ เหมือนเป็นพิธีกรรม ถ้าไม่งั้นจะไม่มีแรงเล่นต่ออะไรประมาณนี้ <laughs> อืม อ๋อ ตรงนี้มีออกตกใจนึกว่ามีเส้นกิจเส้นกิจอยู่ข้างบนเนาะ อันนี้ที่เห็นเพราะว่าแท่งนี้เขาลงมาเป็นแท่งใหญ่เป็นแดงกลืนกินแล้วนะคะ ก็ต้องมาลุ้นว่า ไหวไหม โอ้ไม่ไหวนะคะ ก็แพ้ไปค่ะไม้แรกเป็นปกติเลย อันนี้เห็นคือไม่ได้เขายังไม่ได้มาเล่นที่แนวนะเขายังไม่ได้สัมผัสที่แนวด้วย แต่เห็นเขาเป็น พี เอ แดงกลืนกินและเทนเป็นเทนลงอยู่ เราก็เลยเห็นเขามาที่แถวแถวเนี่ยไส้นี้แถวแถวโดจีนี้แล้วก็มาเส้น อ่า เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วนะคะ ก็มี reject ก็กดลงนะคะ แต่ก็เพเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูการปิดก่อน เขาจะปิดบนแนวมาเพราะเขามาทดสอบหลายแท่งแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แท่งที่มาทดสอบเนาะ เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ก็ชี้เข้ามาว่า อยู่ ใกล้นะ อืม อืม ทันไหมเนี่ย จะลงมาอีกไหม ลงมาต้องในนี้นะ อืม ไม่ทันแล้วนะคะ ปล่อย ปล่อย ไปต่อนะ อี เจ อี เจ ก็ แนวต้านนะคะ อันนี้ออกเป็นแนวไซด์เวย์เนาะ ปลายไส้สูงสุดของแนวหนึ่งเส้น ไซด์เวย์คือการที่ อ่า แท่งออกไปข้างๆนะคะ นี่ แนวออกไปข้างๆ เฉียงไปข้างนะคะ แบบว่าไม่ได้ขึ้นเป็นเทรน มองแล้วไม่ได้ขึ้นเป็นเทรนชัดเจน หรือว่าลงชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เราไม่เห็น ไส้เนาะ ก็ตีไปใกล้ๆเคียงกัน เพราะว่าไม่มีไส้มาเล่นเนาะ อันนี้ ไม่รู้จะตีตรงไหน ก็ตีจริงๆตีอันเดียวก็ได้ มาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ จี เจ ไม่ทัน ไม่ทัน มาดูช้าไป เราไม่ได้กดไอ้นี้ด้วย กระดิ่งหรือเปล่า กระดิ่งถึงมองไม่เห็นเนี่ย ไปต่อ อี เจ นะคะ ก็มีความทิ้งไส้เนาะ ไม่ค่อยสวยเท่าไร แนวเก่า แนวเก่ามีเราก็เคลียร์ก่อนนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะ มองที่ แต่อันนี้ไม่สวยนะคะ มีความสลับแท่งกันอยู่เนาะ เราเลือกที่สูงๆเลยคือตรงนี้นะ ที่แบบสูงแต่ไม่ได้สูงแบบถึงอันสุดท้ายนะ เราดูที่ เรามองเห็นด้วยตาแล้วเขาสามารถ ทิ้งกราฟขึ้นไปได้นะคะ แบบลงมาชัดเจนเนาะ ลงมาอีกไหม น่าลงแล้วแหละ โอ้ไม่ทันนะคะ เนี่ยพอเราจังหวะเขาลงมาแล้วแบบคือเรากดไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนาะ ปล่อยปล่อย ปล่อยไป อาจจะเป็นโชคดีของเราก็ได้เนาะ มาดูที่แนวรับ แนวรับเป็นแนวนี้เลยนะ เขียวกลืนกินเลยค่ะ ก็ตรงนี้เนาะ รวบไปเลยค่ะ แล้วเราค่อยตีเป็นเส้นแนวไอ้นี้เอา เป็น อ่า แนวซ้อนในโซนนะคะ อันนี้ยังลงมาไม่ถึงนะคะ แต่มีแรงกลับแล้ว อือหือ ข้าม เกิดแก็บเนาะ ข้ามมาเลย เขาเป็นแนวกว้างอะเนาะ นี่ไปเลย ไปเลย บี จี กับ อี เจ นี่ แนวเดียวกันเลยเนาะ แต่เจ้าก็มองว่าไม่สวยนะ ดูสิ ทิ้งไส้เนาะ เอาไปไว้ข้างหลังก่อน อี ยู ก็เป็นไซด์เวย์นะ ไซด์เวย์เล็กไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวตีที่ไซด์เวย์เลยที่ฐานไซด์เวย์นะคะ ก็ไซด์เวย์เนี่ยคือเรามองที่มีสองฐานที่ใกล้เคียงกันขึ้นไปสองฐานนะ ก็มองเป็นไซด์เวย์นะ ออกข้าง แล้วก็แนวรับนะ แนวรับเราก็มองเช่นกันนะ แต่ลืมเคลียร์แนวเก่านะเมื่อกี้ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตีไปก่อน นี่นะคะ มองแนวนี้เลยนะ ใช้แนวนี้นะ ปลายไส้สูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่เนื้อต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้น สำหรับแนวรับนะ ไอแนวต้านนะคะ แต่อันนี้ปิด ปิด อ่า ในแนวเนาะ อี เจ เดี๋ยวเราดูก่อน เพราะในนี้ยังถือว่าอยู่ในโซนอยู่ในแนวอยู่นะคะ จี ยู จี ยู เป็นเทรนขึ้นเนาะ อย่าง อี จี ที่เราไม่เอานะ ลบก่อน เดี๋ยวนึกอยากได้ขึ้นมา ก็ตอนนี้ที่เห็นชัดเจนคือเรามองเห็นเป็นเทรนขึ้นเนาะ เราก็หาแนวรับก่อนเลย โอ้ย ที เจ มาเตือนแล้วดู จี เจ กัน อืม จี เจ โอ้ย แต่ว่าความน่ากลัวอยู่นะคะ กลัวยังไงคือเขาขึ้นมาแบบแทงใหญ่อะ รอดูก่อน เมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้มีเส้นกิจด้วยนะ คน เส้นกิจอยู่ใกล้เนาะ เราสามารถตีได้นะ จะได้รู้ อยู่ใกล้แนวเนาะ หมดเวลาแล้ว รอไป รอไป จี ยู ยังตีไม่เสร็จเลยนะคะ แนวรับเนาะ ชิดที่เนื้อสูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่ไส้ต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้นนะคะ เราดูที่แนวนี้นะคะ นี่ โซนนี้ มองเป็นโซนนะคะ แต่อันนี้เรายังเป็นปัจจุบันเราต้องไปมองหาก่อน อ้าว เมื่อกี้ใคร ใครเตือน อือหือ แรงมาจากไหนเอ่ย ไปแล้ว มาแรงๆอย่างนี้ก็น่ากลัวเนาะ น่ากลัวมากเลย รอนะคะ น่ากลัวเราก็จะยังไม่เล่น อันนี้คือปัจจุบันเนาะของ จี ยู เนาะ เราจึงตีแนวไม่เสร็จ มา เลือกแนวบนเลยแล้วกัน ก็เข้ามาใกล้แล้วนะคะ เราก็เลือกที่แนวบนเลยก็ได้ อ๋อ แต่เขายังไม่มาเล่นอันนี้นะ อันนี้มีเส้นกิจด้วย มีความน่าสนใจนะ แต่เราตีก่อน ตีรวบไปเลย นี่นะคะ เป็นสองแนวได้นะ เราตีไว้ก่อน มีเส้นกิจอีกต่างหากนะ ขึ้นไหมอืม ก็ ไม่ขึ้นนะ โอ้ย อันนี้ โอ้โห ดีนะ ไม่ ไม่กด เหมือนกราฟจะแรงๆนะคะวันนี้ ต้องขยับนะคะ ขยับไปรอข้างบนเลย ข้างล่างเขาผ่านไปแล้ว แล้วก็เลือกแนว calibrate นะคะ calibrate คือตรงที่ มีรูปแบบ พี เอ มาทดสอบล่าสุด แล้วก็ผลักกราฟลงไปได้ลงไปเลยเนาะ ก็เป็นอันนี้นะคะ ล่าสุด ไม่ใช่อันนี้นะ หมายถึงอันนี้นะคะ อันนี้จะเอาออกนะคะ เนี่ยเนี่ย อันนี้หมายถึงตรงนี้ ถ้าเป็นแนว basic จะใช้ตรงนี้นะคะ จะตีที่เนื้อตรงนี้ แต่อันนี้เป็นแนว calibrate จะใช้เนื้อ doji นี้นะคะ เป็นตัวที่มาล่าสุด อันนี้ก็เดี๋ยวขยับก่อนนะคะ กำลังจะมาถึงแล้ว อันไหนหลุดแล้วเราก็ปล่อยเนาะ แล้วก็มาดักรอไว้ข้างหน้าเลย ก็จะใช้แบบนี้นะคะ ไล่กราฟไปเนาะ อือหือ ได้ใต้แนวนะคะ ลุ้นสิคราวนี้ ขออีกหน่อย อือหือ ลงก่อนนะ อย่าเพิ่งขึ้น หือ ว่าจะไหม้แล้วเชียว อันนี้เราเห็นเขาแบบเป็นรูปแบบเนาะ รูปแบบยังไงก็คือ อันนี้เขาเป็นโดจิแดงปิดใต้นะคะ ใต้แนวเนาะ เห็นเขามีรีเจ็คด้วย ก็เลยกด แล้วก็เห็นเขาเป็นเส้นกิดด้วยนะคะ เลยกดเนาะ แต่ถ้าเขาลงมาแรงแบบนี้นี่แรงขายแรงซื้ออยู่ตรงนี้นะคะ ต้องใจเย็นๆเนาะ อืม ก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะคะ ลบไปเจ็ดสิบสองนะ อันนี้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะคะ นั่นแหละ ก็คือได้จุดที่ไม่ดีนะคะ เขา เขาจริงๆมันหมดเวลาเนาะ ตอนที่เขาขึ้นไปแล้วเราก็เลยกด กดย้ำแล้วนะ แต่ก็แรงซื้อเขาเข้าอยู่เนาะ ก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งค่ะ นี่ปิดเป็นแท่งตรงนี้นะ อันนี้ปิดในแนวเนาะ อืม โอ๊ย ได้ทีเดียวกันเลย ลุ้นไปค่ะ ลุ้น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 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกทีนะคะ โอเคค่ะ อันนี้สองไม้นี้ชนะนะ อุ้ย สองไม้นี้ชนะนะคะ ก็คือ ตรงเนี้ยเขามาอยู่ที่เส้นกิจละ ทิ้งไส้ ก็ยังบอกว่ายังมีแรงขายอยู่ แต่ว่าแท่งเป็นสีเขียวโดจิเขียว ซึ่งแบบว่าเข้าไปในเส้นของเส้นเส้นกิจได้แล้ว แล้วก็คราวนี้แท่งเนี้ยเขาบอกว่า อ่ามาเขาลงมาตรงเนี้ยแล้วมีแรงแรงซื้อนะคะผลักเขาขึ้นไป ซึ่งสามารถปิดได้บนเส้น เอส เอ็ม เอ บนเส้นกิจนี้ แล้วก็ทิ้งไส้ได้ยาวแสดงว่ามีแรงซื้ออยู่เยอะนะคะ พอแท่งนี้เราก็ คิดแล้วว่าเขามีระยะห่างที่จะไปถึงปลายไส้นะคะ เราสามารถถ้าเขาลงมา แถวแถว เส้นเส้นกริดหรือไม่ก็เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เพราะว่าเขาใกล้แนวแล้วเส้นเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ก็อยู่ใกล้แนวเช่นกัน เราก็กดขึ้นนะคะ ก็ขึ้นไปนะคะ อันนี้ดู ใช้ แรงของแท่งเทียนนะคะ ประกอบการตัดสินใจด้วยนะคะ เช่นกันนะ ก็ชนะไปค่ะ
สรุปนะคะวันนี้นะคะเทรดไปทั้งหมดนะคะห้าไม้ชนะสามไม้แพ้สองนะคะ ก็การตีแนวของวันนี้อาจจะแบบไม่ค่อยดูแล้วไม่ค่อยชัดเจนเนาะกราฟก็ยังไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เนาะตามความคิดของจ๊อบนะ ถ้าถูกใจกันยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่จ๊อบลงนะคะ และขอบคุณทุกการติดตามและทุกการกดไลค์กดแชร์และทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ